แซ่บสุดๆ สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมาค่ะพี่น้องครับนี่สิพามากินหอยใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นหอยคางเนาะค่ะโตใหญ่ใหญ่เพิ่งเคยกินครั้งแรกเด้อพี่น้องค่ะหอยใหญ่ปานนี้บ่เคยกินหน่วยใหญ่แบบนี้จักเทื่อเนาะค่ะ นี่ค่ะ หน่วยเกือบซ้ำกำปั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อ อุ้ยใหญ่คัก ครั้งแรกเนาะค่ะ ที่จะเคยกินใจอยากกินหอยแครงค่ะพี่น้องหาซื้อบ่ได้ ก็เลยเห็นเพิ่นขายหอยคางใน ในเพจเนาะค่ะพี่น้องก็เลยสั่งเอาค่ะพี่น้องค่ะ บ่ฮู้ว่าจะสั่งเพจใดเนาะค่ะน้ำจิ้ม รสเด็ดค่ะพี่น้องเนี่ย ทำเองค่ะพี่น้องค่ะซีฟู้ด มาค่ะ ลุย แกะมาเรียบร้อย ตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง ราดน้ำจิ้มลงไป เป็นตาแซ่บแฮง บ่เคยกินน้ำลายแตก โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันน้ำจิ้มแซ่บๆเลยเนี่ย อืม อืม แซ่บมาก อืม เต็มปากเต็มคำดีคักพี่น้อง กรุบกรุบ บ่เหนียว แซ่บสุดๆ ช่วงนี้ก็จะมีแต่เมนูกับแกล้มแน่เด้อค่ะ ใกล้สิปีใหม่เนาะค่ะพี่น้อง แซ่บ แบบนี้หาลูกอิ่มเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตัวใหญ่ครับ อืม อืม เต็มซ่อน เต็มซ่อนแบบ หล่นจากซ่อนเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อ อืม สุดยอด ใหญ่ฮะ มา แกะให้ดู ดังปก ปวดน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย มาค่ะ ปาดโถ บ่หยาบพี่น้องกรุบกรุบ แซ่บคักขนาด ครั้งแรกที่เคยกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่คิดว่าจะแซ่บปานนี้ในใจอยากกินหอยแครงเด้อค่ะพี่น้องอยากกินหอยแครงหน่วยซ้ำนี่แหละ ผู้ใดฮู้ว่าสั่งเพจใดแนะนำมาแน่เด้อค่ะพี่น้องอยากกินแห้ง มา สดเลยค่ะ อืม แซ่บ สุดๆเลย เนี่ยหน่วยที่ห้า เริ่มอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ลูกใหญ่แฮง ห่อเลยค่ะ ห่อผัก โอ้ยแซ่บคัก เมนูกับแกล้มปีใหม่เนี่ย เลิศเลยค่ะเมนูนี้ อืม อืม แซ่บมาก บอกได้คำเดียวพี่น้อง คำว่าแซ่บ เพราะว่าบ่เคยกินหยังแซ่บปานนี้มาก่อน อืม